สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทาง Channel Thep เก้าหนึ่ง Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่จะมาคุยเรื่อง iPhone อุปกรณ์มือถือนะครับ ที่ใช้กับ iPhone นะครับ แล้วก็รวมถึงปัญหาการแก้ไขการกินการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะมา Unboxing นะครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Apple นะครับ ได้แก่ iPhone Battery Pack นะครับ ที่ใช้กับ magsafe นะครับ นี่นะครับเราก็จะมา Unboxing กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่เสริมนะครับ ที่ทำมาให้ใช้กับ iPhone โดยเฉพาะนะครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับเอ่อ magsafe นะครับ แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยจะไม่ได้ใช้จำกัดอยู่ที่ magsafe นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ ตอนแรกเราจะมา unboxing ก่อนนะครับ ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว battery pack มาให้นะครับ เมื่อแกะออกมานะครับ ตัววัสดุเนี่ย ก็จะลื่นๆมือนะครับ ด้านหลังด้านก็จะเป็นนะครับตัว magsafe นะครับ ดูในกล่องมีอะไรมาให้อีกนะครับ คู่มือนะครับ โอเคนะครับ ถ้าว่าในกล่องเนี่ยก็จะมีตัว battery pack มาให้ แล้วก็คู่มือนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรในกล่องนะครับ คราวนี้นะครับตัวเอ่อเนื่องจากถ้าใครเคยใช้ iPhone มาแล้วนะครับ ก็จะทราบว่า แม้แต่ว่า iPhone 12 Pro Max ที่ว่าอึดที่สุดนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ได้ทั้งวันถ้าเกิดเราเล่นแบบจริงจังครับ ยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้ใครที่ติด Clubhouse ครับ มันอยู่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทั้งวันนะครับ ก็ถ้าได้ตัวนี้มาเสริมนะครับ ก็จะทำให้เอ่อเราเล่นได้นานขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับเป็นเอ่อแบตเตอรี่เอ่อ power bank นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันออกแบบมาจาก Apple นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยเก้า ยูโรนะครับ ที่เมืองไทยน่าจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายก็จะใช้เป็นช่องเสียบสำหรับชาร์จตัว battery pack นะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีส้ม ถ้าไฟถ้า battery pack เต็มก็จะเป็นสีเขียวนะครับเอ่อรายละเอียดของตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้กับ iPhone 12 Pro Max เนี่ย มันจะไม่สามารถชาร์จได้เต็มนะครับ ไม่ได้ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเอ่อไปชาร์จกับ iPhone 12 Pro Max แล้วเนี่ย มันจะเมื่อเมื่อแบตเตอรี่มันมันเอ่อมันหมดนะครับ แล้วเอาไปชาร์จเนี่ย มันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีที่สุดครับ นี่นะครับ เวลาเข้าไปชาร์จก็จะมีไอคอน เออมีกราฟิกขึ้นมานะครับ ตัวเอ่อ battery pack ของ Apple เนี่ยมันจะดีอย่างนะครับ มันสามารถชาร์จ reverse ได้ด้วยนะครับ กับตัว หมายถึงว่าเมื่อเราเอาเอ่อสายชาร์จนะครับ เสียบที่ที่ตัว iPhone เนี่ย ตัว iPhone จะไปจ่ายไฟให้แบต battery pack ด้วยนะครับ หรือว่าเราจะชาร์จจากผ่านจากข้างล่างนะครับ ตัวเอ่อมันก็จะชาร์จที่ iPhone ให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงจะมาชาร์จที่ตัว battery pack นะครับ ให้เต็ม คราวนี้เนี่ย battery pack เนี่ยใช้ได้กับ iPhone รุ่นเก่าได้ด้วยนะครับ ที่เป็นเอ่อ wireless charge แล้วนะครับ นี่นะครับ สามารถใช้ชาร์จได้ แล้วนอกจากนั้นก็ยังใช้ชาร์จกับอุปกรณ์อย่างเช่น AirPods Pro นะครับ หรือว่า AirPods ที่เป็น Charge Case แล้วนะครับ คราวนี้จะมาเปรียบเทียบกับ battery pack รุ่นของ iPhone 12 Pro Max นะครับ ตัวนี้ตอนที่มันเป็นเอ่อใช้กับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ย ปัญหาของมันก็คือว่าคุณจะใช้ได้กับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเข้ามาแก้ปัญหานะครับ คุณสามารถใช้กับรุ่นไหนก็ได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตอนนั้นก็ตกราคาร้อยกว่ายูโรเช่นกันนะครับ ทำให้ถ้าเทียบกับเอ่อตัวที่เป็นแบตเตอรี่เคสของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ นี่นะครับ มันจะกระทัดลดลงกระทัดรัดขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ใช้กับ iPhone ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง Pro ที่เป็นรองรับ magsafe แล้ว หรือว่า iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ หรือ สิบเอ็ด ที่เป็น Wireless Charging เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ เดี๋ยวไปชาร์จแล้ว ถ้ามันอะไรยังไงเนี่ย ก็จะมาเอ่อบอกข้อดีข้อเสียให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ คราวนี้นี่เอ่อมีน้องน้องๆคอมเมนต์เข้ามาในเรื่องของ iPhone ที่เป็น leather case นะครับ หรือเคสหนัง